สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าจ้า ฝนกะตกพอฝนพี่น้องเอ้ย ฝนตก รีบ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 ว่าจะไปอันแจกของทานนั่นนะ อันโรงทานนำนางอัมรา แต่งตัวแล้วแต่ว่าฝนมันยังตกอยู่ เอารถก่อน ฝนก็ตกงีบๆ อยู่ โอ้ย ที่รอทางไปเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอเจ๊สีมาก่อน เจ๊สีก็ยังไม่ทันลงมาอยู่ ทางเบิ่งหนทางสิไป จะให้ดูหนทางนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ดูทางสิ ดูทางสิ พุ่นน่ะ ฝนตก ของฝาก โอ้ย จักอิหยังอ่ะ จักอิหยังอันนี้ก็ได้ เออ ของฝากนะ จะซื้อกับท่านมา จะไป แม่นบ่วะ เขาไปเก็บเห็ดอยู่ เออ เอาอะไร เอาอะไร ฮะ
หยุดก่อน อะไรนะ
ของฝาก
สวัสดีค่ะ
ใจบัวบ่อยู่
เอาไปใส่
เก็บเห็ดยังวะ
ได้เห็ด
เห็ดไข่
เห็ดไข่ออก มาจังอันนั้นซะ
เห็ดอะไร
สวัสดีพี่น้องค่ะ มาจะเอาเงินให้เรา
เงินค่าอะไร
ค่าอะไร ก็ค่าติ๊บ มีตับ
อ๋อ มีตับด้วยเหรอ ไป
เอาไปให้ดิคำก็เอาเงิน
โอเค โอ้ย เอาไร ไง ไม่ใส่ ของฝากนี่มันอีหยังคือหนัก โอ้ย เออ โอ้ย ต้มมักถั่วบ่ โอ้ย แม่งคือต้มถั่วไปแจกบ่นี่นะ จักหม้อแล้วเฮ้ย
สองหม้อแล้ว หม้อที่สามเนี่ยกำลังกด สวัสดีนะคะ สวัสดีเจ้า เขาสิใส่ซองซ้ำเอา ไปแล้วตักที่ถ้วย ตอนแรกว่าใส่โจกใส่นะ แต่ว่ามันบ่เตียบของ
ใส่ถุงเอา
ใส่ถุงเอาก็ง่ายเนาะ
เอาถ้วยตักใส่ถุง ใส่ถุง
มันสุกแล้ว สุกดีบ่
สุกแล้ว สุกแล้ว ได้ละ
ต้มไปเท่า ซื้อมาจอดไว้
รถเจ้าบ่
บ่
แม่นแล้ว รถข่อยนี่แหล้ว
บ่
รถข่อยไผสิมาจอดไว้แถวนี้
บ่
เจ้าเนาะ
เออ
พูด
ซื้อบ่ขี่ก็ซื้อมาจอดไว้เล่นๆ ไว้คนเบิ่งเด้พ่อเสี่ยว เออ คันขี่ก็อย่ามันดำ อย่ามันเปื้อน
เพิ่นว่านั่นได้
ซื้อมาจอด ซื้อมาจอดประดับบารมีบ่แม่เสี่ยว
จ้ะ
ขี่บ่เป็นก็ซ่างเนาะ
บ่อายเนาะสูเว้านะ บ่อายผู้เขาจ่ายเงินจักดี
มโนยืนหนึ่ง <laughs> จุ๊บเข้ามาซีหล่อนนะมโนยืนหนึ่งจ้ะนะคะ
ไม่ได้มโน เราสวยแล้วรวยมาก
ผู้เขาซื้อนะเขาขี่บ่เป็น
บ่แม่นหยังดอก
โอ้ย ยังบ่อยากซื้อซื้ออีนาย เมื่อวานนี่กูถือแค่สามโตหนึ่ง รอบหน้าจะหกโต
รอให้ซื้ออีกสามโตเป็นหกโต
เฮ้ย ถ้าบ่ กูถือหกโตกะถ้าใส่เงินนำนี่เด้อ
โอ้ย สามโตก็ให้ใส่นำนะกว่า
เทื่อบ่ได้ใส่เด้อ ถือพอเลย
แปลว่าเบิดแล้วบ่ถือเลขนะ
ถือสามโตพอซักลงกระหม่อมมับๆ กูอยู่บ่ได้ใส่เด้อบัด
รอบก่อนเงินเฮงยังบ่ทันได้กินซ้ำปี
มันบ่สุกแล้วบ่อันนี้น่ะ มันสิ 9 โมงแล้วได
ด้วยน้ำเม็ดเสี่ยว
ไทเบิ่งกูซิมมึง
โอ้ย มันกระโพด มึงก็สร้างว่า สร้างว่า ตัวมันสุก มึงก็แหวกชิมอีภาค
<laughs>
โอ้ย มื้อนี้เฮ็ดบุญให้ด่าอะไรมึงก็ขอโทษ ขอ
เจ้าต้องเว้าม่วนๆ ได้แม่เสี่ยวมื้อนี้
โดยอ้าย
เว้าม่วนคือแต่งโตนะ บ่เห็นบ่แต่งโตก็งาม
คือต้มผู้เดียวมื้อนี้คือบ่
ต้องเว้าม่วนๆ
เอาอ้าย อ้ายเดียวซิมดู
ไปเจ้านะ
ยายบุญของข่อยไปตลาดลงตลาด
แม่ค้า เออ อยู่จ้า
แม่นบ่ อยากซิมอีกได้บ่
เฮ้ย ซิมแม่ค้า อีสี อีสี ผัวมึงอยากซิมแม่ค้า แม่ค้าไอ้นี่
มันก็ให้มันซิมนะกว่า
จะบอกว่ามันเนาะ ไม่ใช่ว่าอยากกินเนาะ อีหยังมันมันเนี่ย เมียมันก็บอกว่าอย่างนี้มันมันนะ
มันก็ให้เราซิมนะอีนี่ อันนี้บ่ทันต้มบ่อันนี้นะ บ่เช้า
ต้มหมดแล้ว
เอามันคือเย็นเลยจ้ะ ต้มถั่วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย มาต้มถั่วพี่
แก้วก็ยังบ่มา
เอา
เอาก็ขอก็ว่า
ฮะ
โอ้ย ถืกเลขก็ขอแน่ มื้อนี้ มื้ออื่นนี่สิไปอัน โมทนาสร้างกุฏินำเพิ่น ให้ 300,000 เงินไม่ใช้เงินหมดทันได้จะ
บ่ทันได้ มันบ่ทันได้คืน
ถืกลอตเตอรี่ครั้งแรกก็บ่ฮู้จักหม่องไปเอาเงินน่ะ ไปถวายวัดโลด
เป็นตานาสาอย่าเขาไปบวช
ไปบวชอีกแล้ว
ไปบวช
โกนหัว
แม่เสี่ยวมาล่าสิเอา
สิเป็นแม่ออกค่ำดอกเนาะ บ่เสี่ยว
ภายนอกสิค่ำเนาะ
วัดค่ำ ให้วัดค่ำ
ให้วัดค่ำ
บ่โกนหัวบ่ได้บ่เฮ้ย มันกะทันหันเด้อ
บ่โกนหัวแล้ว โกนหัวแล้วมันจะ
บ่ได้
ง่าย
ปลอม
ว่าบ่โกนหัว
ก็บ่ได้บวชพระเนาะ บวชชีเอา
เจ้าว่านั่นนะ
บวชชีก็โกนหัวแล้ววะ
แต่ละคนแบบที่ว่า
อันนี้น่ะคืออีหยังคือใหญ่กว่าหมู่
จักอีหยัง
ใส่ขนมจีบ เอ้ย ใส่อันนั้น ไอติมบ่
ไอติมขนมปัง
เอาแกะ แกะ แกะ
เดี๋ยวว่าดูไปสิ
ขนมปัง โอ้ย เดี๋ยวเรา
ทั้งน้ำแข็งทั้งทั้งสีแม่หลายอย่าง ลงส่งเจ้าก่อน
ถ้วยเออสิ
ส่ง เจ้ามัน
ถ้วย
ไปไปส่งนะ
เออ
อันนี้น่ะไปน้ำลังน้ำลังคนบ่ทันได้มา
เก้าโมง เออ
แต่อันผู้เก่ามาเอามันก็หมด
ไปเป็นอันผ้าขาวไปได้แล้ว
ไปก่อน แจกก่อนกระเบิดก่อน
ไปก็รู้จักความแน่
เป็นอะไร
แจกให้พระให้สงฆ์ซะก่อนแน่
เออ แม่นความ
มีแต่ไปให้เขาเบิด
ไปให้พระก่อน
เออ ฉันได้สิว่าไปทาน
นะ
ก็ให้ผู้มีศีลก่อนแต่ว่า
เออ
ผู้บ่มีศีลผัดอยากนี่แหละ
อยากก็อดเอา
แม่ก็ไว้ผู้บ่มีศีล
ไปมาผู้มีศีลกลับกลับกลับ
มือปะพวกกันยัง เอ้า เนี่ยพอเพิ่นสั่นแล้วข่าวดาพอบาพอออก ศิลวัตรฉันก่อน
เลยลืมติบข้าวเด้อชูเอา
คุณแม่กำลังจะลงไปวัดจ้า
เออ ยังสิอัดกระเล่นยังมาคือดินขึ้นให้แล้วละบ่
ยังจะไปให้ บ่ได้ให้ ไปให้อยู่พุ่นหมกตัวดิน
ใส่ท่านบ่ท่าน จะว่าไปแน่จะรู้เลย
มาก่อน พอดี อากาศดื้อๆด่าๆนะนี่นะ
สวัสดีเด้อจ้า
ถอดจวด ถอดจวด เสียบจึก เสียบจึก
เป็นมือกลองให้นะสาว
เฮ้ย สวัสดี วันนี้มีทั้งถั่วนะจ๊ะ
นะสาว
ถั่วทั้งไอศกรีม
มุมนี่เจ้าคือสง่าแท้ คือนางพญานี่
เมียเจ้าน่ะบ่
เจ้านะ
เจ้าเฮ็ดได้แล้วเจ้าก็ย่องเมียเจ้านั่น
เมียน่ะบ่เคยย่อง
เมียเจ้าละ
กล้องบ่ย่องเมีย
นั่นน่ะ
ถ้าไปย่องแต่หลังกล้อง
เมียเห็นความงามอยู่คู่คืน
โอ้
เด้ เขาว่ามึงงาม
บาดเฮ็ดบุญกันยิ้มเปื้อย
เขาว่าสิวดังปื้อ
อ้ายย่องเอาเด้อ ผู้เฒ่ามีน้อยใจได้
เจ้าว่าน่ะนะ
เออ ย่องเอาผู้เฒ่านั่นก็ว่า งามบ่งามก็ว่างาม
ไปอันนี้ไปให้ที่ซื้อ
มีหยังก็จะให้เบิด
เจ้าว่านั่นน่ะสาว มันเป็นตาย่องอยู่ได้ล่ะ
เลือกกรด
ไปกายสบายชีวิต ใส่เลยบ่สรุปอ่ะ
สิดมฮอดก้นกูเลย
ใส่แต่สองคนเพิ่นได้ถึง
เนี่ย
เจ้าจะใส่บ่
แม่ไม่ใส่
ใส่ถุงเป็นอยู่บ่
อันนี้
กำลังหายถั่วดินพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงพี่น้อง
มามัดถุงนี่แม่
เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้เนาะพี่น้องเนาะ
มัดมาให้
มันบ่หลายโพดบ่สวรรค์
บ่หลาย
หลายบ่น่ะ
ย่านบ่ทั่วหลายโพด
เขาบ่ได้เอาถุงเดียวได้
นั่นแหละ
บ่ได้เฮาให้เฮาเชื่องมาอยู่ไหน
เม็ด เม็ดเสียว
โอ้ยบ่ได้แล้วครับว่า เอามาได้สามถุง เอามาได้สี่ถุง
เอาสามตักเดียวหั่นแล้ว
ตักเดียวอยู่กับบ่เต็มถ้วย
พัดแต่คืนเห็น
อย่าลืมนะคะ ลงไปนะ ไปย้ายให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ไปเนี่ยพ่อก่อนเด้อให้คู่ก่อนเด้อ
จ้ะ เจ้าก็บ่ต้องเอาลงแต่รถไปแล้วก็น้ำก็ให้ยาพ่อยาคู่แล้วก็มาแจก ก็หลายโฮงทานอยู่เดี๋ยวอ้นไปแต่อยากไปหาเรากินโฮงทานเด้
จ้า
มึงลงไป
แจกโฮงทานกำลังแจกเดี๋ยวนี้ผู้ไปก่อนกะผู้ไป
เฮ้ย ในทุกวันหรือบ่
สำบายเลย
คือแจกเลย เขาเริ่มแจกเลย
ไวไวเท่า
ฮัลโหล
เขาอะถุงน่ะมันไม่ไว อันนี้บัดเมื่อ
ท่านในโลกยังอยู่ในเขต
พาเมื่อนางคำ
มันสิมาอยู่จ้า บอกว่ามาเลย มึงถ่ายคลิปแล้วกูจังสิไปมันว่า
เดี๋ยวถามมีแสงก่อน
ความมันย่านกล้องปานนั้นบ่ ไอ้แก้วมาอยู่ไส
แป๊บหนึ่งเดี๋ยว
แก้วก็เพิ่นว่าบ่แน่ คันบ่มีเวียกเพิ่นว่า เดี๋ยวมันเรียกเวียกมันก็เอาจะออกมาอยู่บ่ ก็ไปอยู่
น่าจะบ่พอดอก
คิดเบ็ด
จุ๊บๆ เจ้าไปแล้วก็พระเห็นโฮงทานแล้วบ่
เออ
แจกแล้วบ่
มันบ่ย่างหยังแล้ว เครื่องในตู้
ไปยังไอติมไหม
เดี๋ยวจะมันหอดข้าวใหม่
ตี ตี ตีมันไว้ งะ งะมันไว้
อยู่ มีอยู่
เนี่ยไอติมเนาะ
แล้วค่ะ
สบายดีเด้อจ้า พี่น้องจ้า จังใดก็เบิ่งให้นางเด้อ อย่าข้ามโฆษณาเด้อ สงสารนางเฒ่าเด้อพี่น้องเอ้ย
ทันได้ฮอดหน้าหนาวใด
โอ้ย
ทันฮอดหน้าหนาวใด
อิหยัง
ปากมึงอย่าฟ้ามันแตก
เฮ้ย โดย
มันว่าเน็ตมันเมิด
โอ้ย
กูเบิดเลยก็ไม่ให้ฉายนั่น
โอ้ย ในบัญชีก็เบิดแล้วเนาะ
มึงอย่ามาว่าเงินสดมันก็มี
โอ้ย
คือว่าลูกมึงบ่
คือว่าเป็นลูกมึงอยู่แต่ละมื้อนะ เฮ้อ พะสิมาโยกให้หมู่ หมู่ก็สิเฮ็ดเอาเองก็ได้ดอกลูกนะ เฮ้ย
ได้แน่
ออกมามันสิบ่เชื่อละหาหกโตพุ่นบ่
เลี้ยงบ่ไหว
กูให้สิให้มาอยู่ของบ่ทันถึงเวลา สิให้หมดภายในมื้อนี้หากบ่ทันถึงเวลาเดี๋ยว
ก็ยากที่จะมันจะแก่ก่อน
ไปบอกมา
มันยังไม่ถึงเวลาจ้ะ ถ้าถึงเวลา
เวลาการที่หมุนเปลี่ยน เปลี่ยนสิบแห่งนั้นละเจ้าฟังที่เฝ้าอยู่คอย แต่แต่ละค่อยทาเวลาการ
ตีมันไว้
เขาบ่ได้อุดบ่ วัน ฮูน้ำบ่ได้อุดบ่ แนวตักเอาสองอันเด้อ สองอันใหญ่นะ เออ
กระซ้ำหนึ่งก่อนเนาะ
ตักชามหนึ่งบ่เอา ตักบะโล
ตักเบิด
แล้วก็ใส่
แล้วแต่ แล้วแต่
ตักเบิดแล้วก็ใส่กระซ้ำไปแล้วเนาะ มันจังบ่ยาก นั่นนั่นให้ผูกถุงนั่นก็บ่ผูกให้
วันนี้พา
เฮ้ย
นายสินะ
เฮ้ย
แม่นา
ก่อนที่ไหนมันก็ว้าวก่อน เออ จะถามก่อนผู้ใดหล่อๆ
ล่อ ล่อกับเขาก่อน เว้าเล่น พวกก็เว้าเล่น จัดระเบียบ บ่หยังก่อน
เขา
มีอ้ายบ่ อ้ายจะ
บ่เคยมีดอก แจกโรงทานอะ จัดระเบียบเรียงแถวนะคะ ขนาดในโรงเรียนก็ยังยาก สามถังผู้เดียวเถอะ
ผู้ใดแน่อันนั้นนะ
เอาเลย
เฮ็ดโฮงทานน่ะ ไปลงหากินโฮงทาน
ไปก็สิไปกินโฮงทานเลย
ข้าวปุ้นก็มีเด้
ของตัวเองยังกินบ่อิ่มอยู่บ่นี่
ข้าวปุ้นน่ะจักว่าเบิดแล้วบ่จัก
มายังข้าวปุ้นน่ะ
แล้วบ่จัก
เออ
เขาเจ้าโรงทานหยัง เอาข้าวปุ้นบ่จัก
เออ
ข้าวปุ้นของเจ๊คำ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยมาเยี่ยมทานเลยเนี่ย
เออ เฮ้ย เว้ากันตกลงต่อแต่ตอนนี้เด้อ เฮากันไปถวายให้จั่วให้พระก่อน
เออ
ไอติมกับถั่ว
ตกลงเนี่ยมาใส่
อย่าป้า
ได้อยู่ ลงแต่รถทำอิฐกะบ่ได้ห้ามลง
คือเฮ็ดคือบ้านนักเพือก รู้สึกเองไปถวายก่อน แล้วก็ให้ผู้เฒ่าในกุฏิก่อน แล้วก็แจกเด็กน้อยบัดนี้ เอาพ่อเจี๊ยบจะไปตักถั่วนี่ เอา
พอได้แล้ว
เออ จบโลด
30 นาทีกับ 50 นาทีก็พอแล้ว ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง จังได๋ก็ยาวจักชั่วโมงก็เบิ่งนางในเด้อจ้า สำหรับส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า ซุ่งผู้ใดใจดีก็มื้อนี้เป็นมื้อดีแล้วมื้อทำบุญนะคะ แล้วก็ส่งซุปเปอร์แตงให้นางให้เด้อพี่น้องเด้อ ดันนางแน่จ้า มันจังสิได้หลายร้อยไว้จ้า สำหรับส่ำนี้ละจ้า สวัสดี ยังบ่ให้หยุดเด้อ้อย ยังบ่ให้หยุด มันสิเดือดร้อนฮอดข่อยพี่ บ่ให้มันหยุดเด็ดขาด อ่ะ สบายดีเจ้า